สวัสดีครับ วันนี้ผมมาแนะนำน้ำยาขัดสีรถของ Carlack นะครับ ตัวนี้ จะสามารถขจัดพวกคราบ ขี้ไคลคราบฝังลึกคราบสิ่งสกปรกทั้งหลายรวมถึงรอยเฉี่ยวชน รอยขนแมวนะครับ วันนี้เรามีตัวอย่างรถที่โดนเฉี่ยวชนมานะครับ มีรอย อยากจะรู้ว่าเราไม่อยากเสียเงินเข้าคาแคร์เนี่ยเราลองมาดูว่าน้ำยาตัวนี้สามารถช่วยได้แค่ไหนนะครับ ตัวนี้ก็คือเป็นรอยนะครับที่เฉี่ยวชนมานะครับ ก็ ขั้นแรกเลยเราต้องล้างรถทำความสะอาดพื้นผิวก่อนนะครับ เมื่อเสร็จเราล้างรถเสร็จแล้วเนี่ย เราก็ใช้ผ้านะครับ สะอาดผืนหนึ่ง แล้วก็น้ำยาตักนะครับ น้ำยาจริงๆไม่ต้องใช้เยอะนะครับ แล้วเราก็วน ขัดวนไปเรื่อยๆนะครับ วนเป็นวงกลมนะครับ ไม่ต้องออกแรงเยอะนะครับ เราอาจจะเริ่มแค่พื้นผิวเล็กๆก่อนนะครับ ดูว่ารอยมันออกไหม นะครับ อันนี้ก็รอยเริ่มหายไปแล้ว นะครับ เรียบร้อยนะครับ ก็อาจจะเดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวเก็บเพิ่มนะครับ แล้วก็มันจะมีพวกคราบเหลือเราก็ใช้ผ้าไมโครไฟเบอร์นะครับสะอาดๆอีกผืนหนึ่งเช็ดน้ำยาออก แค่นี้ก็เรียบร้อยนะครับ หายแล้วนะครับ